วันนี้นะครับผมจะพามาดูพลอย โกเมนนะครับ อันนี้คือพลอยโกเมนแท้นะครับ อันนี้นี่ ก็คือสีนี้ แดงแก่กำเลยนะครับ เมื่อสวมใส่ครับ นี่ครับ สีนี้จะออกสีแดง แล้วก็ออกส้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็ เป็นสี แดงน้ำตาลนะครับ แต่ผมนี่ ไม่สามารถสวมใส่ได้นะครับ ราคานี่ก็ประมาณ สองพันสองร้อย นะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ราคาถูกนะครับ แต่ก็สวมใส่ไม่ได้นะครับ ผมจะมาบอกว่าเพราะอะไรนะครับที่สวมใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าพลอยแต่ละชนิดนี้ มันจะมีอาถรรพ์ไปในตัวของมันนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าพลอยชนิดไหนนี่เมื่อ ลองใส่ดูแล้วนี่ ต้องรอระยะสักพักหนึ่งนี่ก็จะมีอาการนะครับ ในที่ผมใส่ไม่ได้นี่เพราะว่า มันร้อนมากเลยนะครับ พอใส่แล้วนี่รู้สึกว่าตัวร้อนนะครับ มีไข้นะครับ แล้วก็ มือนี่ก็ชานะครับ แต่ก็ อยากจะสวมใส่อยู่นะครับ แต่มันนี่ ไม่เหมาะกับผมนะครับ เมื่อสวมใส่แล้วนี่มันจะร้อนนะครับ นี่คือความเหมาะหรือไม่เหมาะกับคนนะครับ มันจะเสริมคนนะครับ ไม่ให้ เกิด เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ เสริมด้านพลัง วิเศษนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเหมาะกับคน บางคนนะครับ แต่นี้มันไม่เหมาะกับผมนะครับ มันก็เลยซื้อมาก็ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใส่เลยนะครับ ใส่แล้วก็ร้อนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเงินแท้นะครับ เก้าสองห้า นะครับนี่ มีรหัสอยู่ข้างในนะครับ ในตัวแหวนนะครับ รหัสเขียนว่า เก้าสองห้า นะครับ เงินแท้ ก็ ล้อมด้วยเพชรสังเคราะห์นะครับข้างๆนี้นะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ ซื้อมาก็ไม่ได้ใส่นะครับ ยังสวยอยู่นะครับ น้ำงามมากเลยนะครับ แดงแก่เลยนะครับ ในผมนี่ได้ ใช้แค่แหวนอันนี้อย่างเดียวนะครับนี่คือ แหวนทับทิมนะครับ แต่ตัวแหวนนี้ โบราณมากเลยครับ มันเก่าแล้วนะครับเป็นปีแล้วนะครับนี่ ไม่ได้สวยนะครับไม่สวยเลยนะครับ เพราะของแท้นี่มันจะไม่สวยนะครับ สีก็ไม่ไม่แดงมากนะครับ นะครับไม่มีไฟเท่าไหร่นะครับ แต่มันเป็นของแท้นะครับ แดงอยู่นะครับแต่มันเป็นแดงแบบแดงสดแดงแดงเลือดนก นะครับ แต่ตัวแหวนไม่สวยนะครับเก่านะครับ จริงแล้วผมก็ไม่ได้อยากจะสวมใส่มากนักหรอกนะครับแต่มันเหมาะกับผมมากเลยนะครับ ทำให้ผมนี่ไม่เกิดโรคภัยต่างๆนะครับเมื่อสวมใส่แล้วนะครับ นี่คือ ความเหมาะสมของคนนะครับ เมื่อสวมใส่แหวน ที่มี พลอยชนิดไหนที่ ใส่แล้วนี่ ดีกับตัวเองก็ใส่ไปนะครับ ถึงมันจะไม่สวยก็ ต้องใส่นะครับ เพราะว่า มันจะเสริมในเรื่อง สุขภาพร่างกายนะครับ แล้วก็ ความคิดแล้วก็เสริม ต่างๆนะครับ ในความเหมาะสม ของพลอยแต่ละชนิดนะครับ ช่วงแรกนี้ ผมทำมานี่ เป็นพลอยดิบนะครับ นะครับด้านในนะครับมันจะมี เหมือนกับ เหมือนกับ ฟองอากาศหน่อยหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ฟองอากาศนะมันเป็นผลึกนะครับอยู่ด้านในนะครับ แต่ว่า มันคล้ายกับฟองอากาศนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นผลึกนะครับ ผลึกของพลอยนะครับ ผมจะถอดให้ดูนะครับ นี่ครับ สีแดงนี่ เหมือนแดงแดงเลือดเลยนะครับ เหมือนเลือดเลยนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีผลึกอยู่ด้านในนะครับ ส่วนตัวแหวนนี่ช่วงแรกนี่ ผมทำนี่มันเป็นแหวน ตะกั่ว นะครับ เป็นแหวนตะกั่วธรรมดานะครับ จริงแล้วนี่มันเป็นสีพวก สีตะกั่วนะครับ พอหลังๆมานี่ จากตะกั่วนี่เริ่มเปลี่ยนสีนะครับ กลายเป็นสีทองนะครับ ก็คือ อาถรรพ์ของมันนะครับ อาถรรพ์ของพลอยนะครับ อันนี้คือพลอยพลอยแดงนะครับ ทับทิมนะครับ ของแท้นะครับ ช่วงแรกนี้ แหวนตะกั่วแต่ หลังๆมานี่มันเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ กลายเป็น ทองคำนะครับ มันเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับ นะครับตัวแหวนก็ไม่ได้สวยอะไรเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามมันเป็นของแท้ก็ต้อง สวมใส่ นะครับ อันนี้สวยกว่านะครับนี่ โกเมนนี่ นะครับ แต่ มันไม่เหมาะสมกับผู้สวมใส่นะครับ ผมใส่แล้วนี่จะมีอาการร้อนนะครับ แล้วก็ มือผมก็จะชานะครับ แล้วก็มีอาการไข้ขึ้นนะครับ ใส่ไม่ได้เลยนะครับ มันจะเกิดจาก อาถรรพ์ของมันนะครับ แล้วก็ ส่วนพลอยทับทิมนี้ เมื่อสวมใส่แล้วนี่ จากที่ผมนี่ไม่สบายนี่ก็จะหายจากโรคนะครับ มันจะรักษาโรคได้นะครับ จากที่ไม่สบายก็แข็งแรงนะครับ มันจะเกิดจากอาถรรพ์มันนั่นแหละครับ อันนี้ผมจะมาบอกเรื่อง อาถรรพ์ของพลอยนะครับ มันมีอยู่นะครับ ถ้าผมถอดนี่ไม่สวมใส่นี่นานๆนี่ ก็จะมีอาการไข้ขึ้นนะครับเมื่อเป็นไข้แล้วนี่มันจะ ไม่หายง่ายนะครับ แต่เมื่อสวมใส่แล้วนี่ไม่มีไม่มีไข้อะไรเลยนะครับ มันจะเสริมเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับ แล้วก็ความคิดแล้วก็ ต่างๆนะครับสิ่งต่างๆมันจะเสริมให้ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากโลหะ ตะกั่ว กลายเป็นทองคำได้นะครับ นี่คือความอาถรรพ์ของพลอยนะครับของแท้จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็พลอยบางประเภทนี้มันจะ อาถรรพ์แต่ละชนิดนี้มันจะแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นโกเมนนี่พลอยโกเมนนี่ ถ้ามันเหมาะสมกับคนใดคนหนึ่งนี่มันจะเสริม ด้านต่างๆนะครับ ถ้ามันไม่เหมาะสมกับ ใครนี่สวมใส่แล้วนี่มันจะ มีอาการไม่สบายหรือไม่ก็ตัวร้อนนะครับอย่างที่ผม ทดลองมานะครับลองสวมใส่นะครับ ตัวร้อนนะครับแล้วก็ แขนมือผมนี่ก็จะชา นะครับ เกิดจากสาเหตุที่มันไม่เหมาะสมกับ ผู้สวมใส่ นะครับอันนี้คือความอาถรรพ์ของพลอย นะครับ ให้ ลองสังเกตดูนะถ้าเกิดไปซื้อ พลอยแท้หรือไปขุดได้จาก แหล่งต่างๆนะครับก็ลองมามาสวมใส่ดูนะครับ เพื่อป้องกันโรคป้องกันเชื้อ ไวรัสต่างๆได้เลยนะครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของพลอยนะครับ อันนี้ผมก็แค่ ได้เก็บไว้เฉยๆนะครับพลอยโกเมนนี่นะครับ เพราะว่าสวมใส่ไม่ได้นะครับ มันไม่เหมาะสมกับ ผมเลยนะครับสวมใส่แล้วนี่ตัวร้อนนะครับแล้วก็ แขนชามือชานะครับ เก็บได้อย่างเดียวไม่ได้ใช้เลย ใช้ได้แค่อันนี้นะครับ ไม่สวยแต่ มันเหมาะสมกับผมนะครับ สวมใส่แล้วนี่ ป้องกันโรคนะครับเสริมเรื่องต่างๆนะครับ นี่แหละคือครับคือ อาถรรพ์ของพลอยนะครับ นะครับ ไม่สวยเลยนะครับ แต่มันเสริมนะครับ ทำให้ไม่มีโรคภัยนะครับ แล้วก็ เสริมเรื่องต่างๆได้ด้วยนะครับ ผมก็จะ มาบอกเรื่องอาถรรพ์ของพลอย เพียงเท่านี้นะครับ จากที่ผมทดลองมานะครับ